สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่นาเยียครับ พามาสมลูกงัวออกใหม่ บักนี่ก็ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ เอ้ย สีแดงจึงคืง ตัวไหนขืนครับ
มัน มันอย่างนี้
ตัวไหน โอ้ยบ่เป็นหยัง ตัวไหนออกลูก
วน
อ๋อ
นี่ลูกเพิ่น
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ช่วงสร้างดี ดีกว่าตัวนี้เนาะตอนออกมา ตัวตัวนั้นมันแม่แหลกลูกแหลกเนาะ
ครับ
โอ้ ขาใหญ่ดีโอ้ย
มันครบอาทิตย์มื้อนี้
นี่มันใหญ่กว่าบักนี้อยู่ตอนออกมาผมว่าบักนี้มันหน่อยๆ นี่ก็ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับสองตัวนี้ เพิ่งครบอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
กินดีน้ำครับ ถ้าสมก็เอาบักนี้คือเก่าบ่
เขาบอกนี่แหละ
มักแบบนี้ โอ้
เอาสามหนึ่งเนี่ยมันครบซะก่อน
ตัวเมีย ครับ ลูกเมีย
ครับ
เทิกนี่ลูกนี่ลูกแม่ โซ่หุ่นเบิ้ง
ลุก โซ่ตัวเนี่ย
อ้าว โอ้นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับทั้งสองตัว บักนี่ก็หนาคือพอเนาะ หนาสั้นๆ โค้มเป็นนะบ่
ว้าย ควบโมไปทั่วเพิ่น
มีจักตัวแล้วงัวตอนนี้ เมียพันธุ์
แม่พันธุ์
ตัวได้ซื้อมาใหม่ ตัวนั้นบ่ครับ
ครับ
โอ้ซื้อมาติดโดนเหรอ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
โอ้ตัวนี้อ้วนขึ้นแล้วเว้ย เป็นสัตว์ โอ้เมียมันอีนั่นบ่
ปาปูนอีกคน
โอ้หนาม
นี่ละลูก ลูกเพิ่น
โอ้สี มาเบิ่งสีในกล่องดิล่ะ เบิ่งดิล่ะ
เดี๋ยวสีว่าต้องห่วงดอกสี
เบิ่งดิล่ะสีในกล่องนี่ จนส่ำเลย
สีสีว่าต้องห่วงดอกหมอน
เลี้ยง
สีเดียวสีเดียวตลอด
คิดว่าสิเลี้ยงไว้แก่เยอะเนาะ
ไปอยู่เหิงอยู่
<laughs> ตัวละหาร้อยก็เอาตัวเนาะแถวบ้านแม่นบ่
ว่าแล้วเบิ่งถ่ายดิ
คนสิมักนำอยู่เด้
อ้าวพ่อเฒ่าบางหยังเรามามื้อเช้าแล้วโอ้ยงามเลย
เขาเจ้าสิบ่มักใหญ่แห้งเด้แม่นบ่เอาแบบว่า
มีรอง
เน้นสีเนาะ ตอนลงมามือแรกเขาก็ว่าอู้บ่น้อยแท้บ่
ว่ามันบ่คือแหละ
บ่คือพอ
เออ
แนวแม่แรกเสียสิ
หน้าคือพออยู่แต่ว่ามันหักน้อย
น้อยโพด ตัวนี้ท้องแล้วบ่ บ่ทันได้สมอยู่ สมแล้ว
เพิ่นว่าครบสามเดือน
ตัวท้องอยู่บ่
เขามาตรวจให้เด้ล่ะ
โอ้ตัวแล้วล่ะ
นั่นนั่นเบิ่งแม่เพิ่นน่ะ
โอ้แม่มันใหญ่เนาะ
ครับ
ก็เลยใหญ่ครับ
แม่นก็โค้งดีตัว
แม่นโครงสร้างดี
โค้ง โค้งไปใหญ่ไป
สมจักเทื่อติดนี่
ตัวเดียว
ตัวนี้เนาะ เชื่อเดียวตัวนี้
เดี๋ยวเดียวจำกันครับผม
โอ้ เขาเกี่ยวหรอบ่
ยัง
เพิ่นได้ขายเขาบ่
บ่เดียวขายจังได
บ่ได้ใส่เขาอันนี้นำเขาบ่
บ่ได้ใจเขาที่มาใส่แต่เขามะลิกับเขา
อ๋อ
เหนียว
โอ้เขาเขามะลิกับข้าวเหนียว ได้อาทิตย์หนึ่ง บ่มีลายมีหยังเนาะ
ครบอาทิตย์พอดี
บ่มีปานมีหยังบ่
นี่สีเดียวตลอด
โอ้
เล่นกองขาเจ้าของ
แม่มันก็มีปานอยู่เด้แหละ
นี่อยู่ใหญ่มันใหญ่มันก็ข้อไล่เขาสมปีกแดงมา
เพราะ เค เอฟ สามหนึ่งก็มีปานเด้อยู่ท้อง
บอก
แต่ว่าลูกบ่มี
แต่ว่าตัวนี้
มี
บ่มี
ใหญ่แน่หน่อยออกน้อยหนึ่ง
หรือบัดใหญ่ผมว่าหามีสิมีอยู่ที่บ่
นมจักนมครับ
นมก็ครบแล้ว
สี่
สี่
โอ้ งามงาม ขึ้นเร็วอยู่ดอกแม่นี่
ห่วย
ว่าแต่บ่ให้จ่อยแฮง
เมื่อ อันนั้น มันจะออกเมื่อนึงเมื่อรุ่นเห็นสิโคมอีนั่นอ้าวอ้าว
ห่วยสิขึ้นเร็วแท้อย่างน้อยลูกจักเดือนสองเดือน
สิขึ้นเร็วแท้จังว่า
ลูกสองเดือนก็จังเอามัน
ว่านาก็สิใส่สามหนึ่งอีก
เป็นจังไดล่ะตรวจเบิ่งและบ่เป็นตาได้สมอยู่
เป็นตาอยู่ แต่ละรอบมัน บ่ค่อยขึ้นเด้รอบนี้มัน
งามดีเด้ออันนี้
รอบมันอยากโคม
ไว้ บ่เคยเห็นมันโคมจักเทื่อมันจะโคมหมู่บ้าน
แม่นครับ
ตะพัด
ถ้าโคมมันก็โอกาสดีอยู่
ตะพัด
แต่ว่าแต่บ่โคมนี่ก็อีกแบบหนึ่งนะ
พัดได้มาก ตะพัดได้มากก็มีหมู่บ้านนี่นะโคมมาเห็นตะกี้มันสิโคมมาหนึง
โอ้
คือนอนบ่ลุกละบาดมันของลง
มันล้มบ่หันนั่น
นั่นตัวล่ะ
เจ็บขาอยู่บ่ล่ะ
โอ้
อ๋อ
ขึ้นเบิ่ง
เจ็บอีหยัง
ตั้งชื่อแล้วบ่ ชื่อหยังล่ะ
วันนี้หยังก็ เรียกว่านี่หยังก็พ่อใหญ่
โอ้ยเจ้าของเพิ่นเอิ้นเจ้าดิซ่า
ลิซ่าบ่
พวกนี้เอิ้นอีกำไดเพราะว่าแม่นเป็นต้น
โอ้เอาเอา มันหมานครับ
แม่นเป็นต้นลูกมันก็ต้องกำได
ตัวหน้าก็เอา เค เอฟ สามหนึ่งคือเก่าครับว่าซั่นมักสามหนึ่ง โอ้ยหมด โอ้งามงามโอ้กินนมเก่งตัวนี้
โอ้ยกินนมเตือคักเตือเนี่ย
โอ้ย เอ้ย
สำว่าเฮาก็ได้พูด
ได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ถือว่างามอยู่ ออกมาก็ยืนเลยบ่อีแข็งแรงอีกเลย
ได้จักชั่วโมงก็ยืน
นมแม่บ่ค่อยหลายเว้ย
ฉีดยาได้ล่ะ
นม บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
สิกินนมบ่หลายบ่จังว่ามันตื่น
ฉีดทั้งแม่ทั้งลูก
เอ้มันนมน้อยๆคือจั่ง